อันนี้ค่ะต่อไปต้องถามคุณป๊อปดีกว่าว่าเราเนี่ยจะยังไงต่อเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันมีข่าวเต็งจะโดนปลดนู่นนี่นั่นแต่เห็นมีข่าวล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะมอบสัญญาใหม่ให้ทางด้านของเอริคเทนฮากยังไง
ครับ อืม อืม เออ ก็ไอ้ที่ข่าวจะปลดเนี่ยมันจะมาจากวงนอกทั้งนั้นเลย
อืม
เทนฮากเอาอ่าการตั้งราคาขึ้นมาใช่ไหมมันก็เป็นของบ่อนที่นู่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาความเป็นจริง
อืม
เอาวิธีนี้เอาจริงครับ เอ่อ เทนฮากเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึง สองพันยี่สิบห้า
ก็อีกสองปี
อีก สองปีนะครับ แล้วมันมี option ขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปี ตรงนี้แมนยูจะพิจารณาต่อสัญญา
อืม
อีกหนึ่งปีไปเลยครับ ถ้าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะดูรู้สึกว่าทำอะไรอยู่
อ๋อเหรอ
เอ่อผลงานก็ยังไม่แน่นอน
อืม
ฤดูกาลนี้ก็ยังไม่ได้ turn comeback กลับมาขนาดนั้นแม้ว่า สอง เกมจะจะโชว์ฟอร์มได้กลับมาแล้วนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือเหมือนเป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับตัวของผู้จัดการทีมเองด้วยครับว่าเรา back คุณนะ เพราะว่า พอช่วงหนึ่งที่โดนกระแสว่าจะโดนไล่ออกเนี่ย กับแมนยูมีมาหลายคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟานกาล
ค่ะ
มูรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา วิธีแบบนี้เป็นวิธีที่ฉลาดนะฮะถ้าเรามองกันจริงๆนะครับ คือเป็นการบอก นักเตะไปเลยว่าฉัน support ผู้จัดการทีมคนนี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเธอก็คือเล่นตามโค้ช
อืม
อืมมันเป็นการส่งสัญญาณแบบจิตวิทยา
ก็ทำนั้น ค่ะ
นะครับ สร้างความมั่นใจให้กับโครงสร้างสโมสร ซึ่งถ้าเรามองลึกไปจริงๆ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีมากครับ นะครับ
ก็ก็จริงๆไม่ไม่แนะนำให้คือไม่มีใครน่าจะแนะนำให้เปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยๆหรอกเนาะ
โอ้โห แน่นอนฮะ
มันเป็นเรื่องที่แบบฟุตบอลสมัยใหม่อย่างเงี้ยมันคนความอดทนต่ำไง
มันไม่ใช่แบบวนมา ทุกสามปีอย่างนี้มัน สมมติว่าคุณไปเอาคนอื่นมา คุณก็เปลี่ยนระบบอีกครับ
ใช่แล้วมันก็ไม่ต้องตั้งตั้งเขาเรียกอะไรเหมือนตั้งต้นกันใหม่อ่ะมาจูนกันใหม่มันไม่ได้ไม่น่ามีประโยชน์เนาะ
เปลี่ยนวิธี ใช่ครับ คือเอาง่ายๆเปรียบเทียบกับบาเยิร์นมิวนิกก็ได้
อืม
บาเยิร์นมิวนิกเคยแบบมีนักเตะไปเคาะห้องประธานบอกไม่ชอบเล่นกับโค้ชเนี่ยวันรุ่งขึ้นบาเยิร์นแถลงข่าวเลยฉัน support โค้ช
อืม
นักเตะมันจะได้ไม่เคยตัวไง
ใช่
ไอ้คำว่าเล่นไล่โค้ชเนี่ยกับ professional football มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าความกระตือรือร้นการก้าวขาทำสุดชีวิตเพื่อผู้จัดการทีมไม่ทำเนี่ยมันมีไง
อืม จริงก็ทำเป็นเออ
มันเห็นเห็นอยู่ไง
ก็มีอ่าก็ใช่และใช่
ถูกไหม เอาอย่างนัดโซชาที่ออกมาเปิดเผยแอตเลติกบอกนัดเจอวัตฟอร์ดเงี้ยพักครึ่งเขาพูดเลยว่า เฮ้ยถ้ามูยูยังไม่วิ่งแบบเนี้ย ตอนเช้าฉันโดนไล่ออกแน่เลยนะ
อืม
เออนักบอลมันไม่วิ่งไง
แล้วนักบอลก็บอกว่าไม่เป็นไร
เออดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ถึงขนาดแต่ว่า
<laughs> ทำไมผู้เล่นผู้เล่น
เออมันก็แบบมันก็มีเหตุนะครับมันเป็นมันเป็นการสั่งการของสมองโดยตรงว่า
อืมนะคะ
เฮ้ย โอกาสที่จะโดนไล่ออกของโค้ชคนนี้มันเยอะมากแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็
อืม
ขยายไปก่อน ถ้าไม่ดีคือขยายแบบนี้มันไม่ใช่มันเป็นการใช้สิทธิ์นะครับไอ้ที่บวกหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็คืออ่าเดี๋ยวฉันจะต่อสัญญาอีกหนึ่งปีออกไปนะ ไม่ได้เพิ่มค่าเหนื่อย
อืม
แล้วก็ไม่ดีก็ไล่ออก
ไม่ดีก็เลยออก
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการ เหมือนกับสยบข่าวลือนึกออกปะ
ใช่ว่าแบบตอนนี้มันมีกระแสมากมายไงก็คือเป็นไม่เชิงประมาณว่าเออก็
เออ
ก็เหมือนบอกเป็นในๆว่าเออก็เรายังสนับสนุน
เออ
ผู้จัดการทีมของเราอยู่
ผมว่าเลือกจังหวะถูกนะในมุมผมนะผมไม่รู้แฟนแมนยูคิดยังไงนะ
อืม อืม
อ่ะคอมเมนต์คำผมก็ไม่ใช่เอฟซี
อ่ะ ก็ส่งข้อความมาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกพอดีเลยเดี๋ยวเราดูใน
เขาหรอกอืม
live chat ว่ายัง
ใช่
ไว้ใจในตัวเทนฮากหรือเปล่า
เออแต่ว่าผมว่าสองเกมที่ผ่านมานี่โอ้โหเขาก็แก้มือได้ดีนะอย่างน้อยๆก็รู้เร็ว
อืม ใช่แหละ
แม้จะแพ้ไปเยอะแล้วเหมือนกัน
<laughs> ใช่แหละ
<laughs> ใช่ไหมเอออย่างน้อยก็มียังมียูเทิร์นเนี่ยเราก็ต้องพูด
อ่า ยังมีความหวังยังมีความหวังคุณ
ตาม ผลล่าสุด
คุณซีนเขาบอกไว้แล้วคุณป๊อปวันนั้นที่คุณไม่มาเขาบอกว่าต่อไปนี้อะไรนะผมมาได้ทุกวันเพราะว่าฟอร์มดีขึ้นแล้วจะมาวันไหนก็ได้
เนาะนี่ ป๊อปวีรพลฟันธงไปนานแล้วแมนยูจะกลับมาเมื่อมีโซฟิยานอัมราบัตผมพูดไปนานแล้วและวันนั้นเห็นเห็นฮะในการเจอคริสตัลพาเลซ
อ๋อ นี่โอ้โหเขาคุยกันใหญ่เลยคุณผู้ชมพักดีกว่า